โดนัทจิ๋วไม่ใช้เครื่องตีแช่เย็นข้ามคืนก็ยังนุ่ม ราดซอสโกโก้ฉ่ำๆนัวๆ กินคู่กันแล้วเข้ากันเข้ากันป้าว่าอร่อยแปลกใหม่น่าทำขายมากๆ เอาละค่ะมาเริ่มต้นทำตัวเนื้อโดนัทกันก่อนเลยนะ ใช้น้ำตาลทราย 160 กรัม สูตรนี้หวานน้อย ใครชอบหวานมากกว่านี้สามารถเพิ่มปริมาณน้ำตาลทรายได้ น้ำมันพืช 150 กรัม ป้าใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ ถ้าใครไม่มีเนี่ยใช้น้ำมันพืชอื่นๆได้เลยคนนิดหน่อยให้น้ำมันพืชและน้ำตาลทรายกระจายตัวเข้าด้วยกัน ขั้นตอนนี้น้ำตาลทรายมันจะไม่ละลายในน้ำมันพืชนะคะ แค่ให้มันกระจายตัวเข้ากันนิดนึงเฉยๆ นำแป้งเค้ก 290 กรัม ผงฟู 12 กรัม ร่อนลงไปในชามผสม แนะนำให้ใช้แป้งเค้กนะ ถ้าใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ โดนัทมันจะแข็งไป ใส่ไข่ไก่เบอร์ 2 ลงไป 2 ฟอง ถ้าไม่มีไข่เบอร์ 2 นะคะ นำไข่เบอร์อะไรก็ได้มาตีให้ไข่แดงและไข่ขาวเข้ากันแล้วชั่งน้ำหนักมา 110 กรัม ถัดมาเติมเกลือครึ่งช้อนชา กลิ่นวานิลา 2 ช้อนชา น้ำ 100 ml นมสด 150 ml จะใช้นมกล่อง นมขวด หรือนมโรงเรียนก็ได้ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ถ้ามีแป้งเป็นเม็ดเล็กๆหลงเหลืออยู่เล็กน้อยใช้ได้นะคะ ไม่มีปัญหา พยายามอย่าคนแป้งนานเกินไป ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเนื้อโดนัทมันจะเหนียวเทแป้งที่ได้ใส่ขวดบีบหรือถุงบีบ แป้งที่ผสมแล้วเนี่ยสามารถนำไปใช้งานได้เลยทันทีไม่ต้องพักแป้ง วอร์มเครื่องทำโดนัทจิ๋วให้ร้อน วันนี้ป้าใช้เครื่องของไฟคิงแบบ 6 หลุมนะ พิกัดเครื่องอยู่ในคอมเมนต์ ถ้าไม่มีรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ใช้รุ่นอื่นยี่ห้ออื่นได้เลยนะคะ แต่ว่าจำนวนชิ้นของโดนัทจิ๋วที่ทำได้เนี่ยก็อาจจะแตกต่างจากป้า เพราะว่าจำนวนชิ้นที่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของหลุมในเครื่องทำโดนัทด้วยอะเนาะถ้ากลัวขนมติดพิมพ์ให้ทาน้ำมันพืชลงไปบางๆให้ทั่ว ย้ำทาบางๆ เมื่อเครื่องทำโดนัทจิ๋วร้อนแล้ว บีบแป้งใส่ลงไปโดยเราจะบีบแป้งให้เกือบเต็มหลุมเลย ปิดฝาเครื่องอบเป็นเวลา 2-3 นาทีหรือจนกระทั่งได้สีที่ต้องการ จับเครื่องพลิกกลับด้านอบต่ออีก 2-3 นาทีหรือจนกระทั่งได้โดนัทที่มีสีเข้มตามต้องการ ระยะเวลาที่ใช้อบอาจจะแตกต่างจากนี้นะคะ ให้ดูเนื้อขนมเป็นหลักนะ เอาง่ายๆ ขนาดว่าป้าอบเองใช้เครื่องเดียวกันแท้ๆ ในระยะเวลาที่เท่ากันบางครั้งบางล็อตก็ได้สีเข้ม บางล็อตก็ได้สีอ่อน มันอยู่ที่ความร้อนสะสมของตัวเครื่องด้วย เอาเป็นว่าเมื่อได้ขนมที่สุกและมีสีเข้มตามต้องการแล้วให้นำขนมออกจากเครื่องนะคะ วางพักผึ่งบนตะแกรง ตัวขนมมันจะมีด้านหนึ่งสวย ด้านหนึ่งไม่สวยเป็นเรื่องปกตินะคะ โดนัทจิ๋ว1สูตรที่เตรียมไว้ถ้าใช้เครื่องรุ่นเดียวกับป้าจะได้โดนัทจิ๋วออกมาทั้งหมด 40-42 ชิ้นขึ้นกับการหยอดแป้งของเรานำขนมวางพักผึ่งบนตะแกรงจนกระทั่งเย็นสนิทในระหว่างนี้เรามาเตรียมตัวซอสกันใช้น้ำ 190 ml แล้วก็แป้งกวนไส้ 20 กรัม แป้งกวนไส้จะทำให้ตัวซอสข้นขึ้น แป้งกวนไส้หาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปเลยนะคะ หาซื้อไม่ยาก ถ้าไม่มีใช้แป้งข้าวโพดแทนได้ แต่ป้าว่าแป้งข้าวโพดซอสมันคืนตัวไวกว่าแป้งกวนไส้ ใช้แป้งกวนไส้ดีกว่าเยอะ คนจนกระทั่งแป้งกวนไส้ละลายหมด พักไว้ก่อน นำหม้อมา1ใบใส่ผงโกโก้ลงไป 25 กรัม คลิปนี้ป้าใช้ผงโกโก้ของทิวลิปสีเข้มตัวซอสถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่าขมเกินไปสามารถลดปริมาณผงโกโก้ได้ ถัดมาเติมน้ำตาลทรายลงไป 100 กรัม นมข้นจืด 225 ml วันนี้ป้าใช้นมข้นจืดของฟอลคอนนะคะ ถ้าไม่มีนมข้นจืดสามารถใช้นมกล่อง นมขวด หรือนมโรงเรียนแทนได้ความมันของตัวซอสจะน้อยกว่าการใช้นมข้นจืด
แต่
นำขึ้นตั้งไฟอ่อน คนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมเดือดเบาๆ ตัวผงโกโก้ช่วงแรกมันจะดูเหมือนว่าไม่ละลายนะคะ แต่เมื่อคนๆไปพอส่วนผสมร้อนขึ้นผงโกโก้เขาก็จะละลายเองนะ เมื่อส่วนผสมเดือดแบบนี้ กลับมาที่แป้งกวนไส้ผสมน้ำที่เตรียมไว้ คนแป้งกวนไส้กับน้ำให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้งก่อนใช้ ค่อยๆเทแป้งกวนไส้ผสมน้ำลงไปในหม้อ โดยในระหว่างที่เทให้กวนส่วนผสมตลอดเวลาเลยนะ ตอนนี้ยังเปิดเตาเป็นไฟอ่อนๆอยู่ คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมข้นแล้วก็เดือดเบาๆ เอาเดือดประมาณนี้นะคะ ก็ปิดเตาได้เลย ถัดมานำเนยจืดใส่ลงไป 30 กรัม ถ้าไม่มีเนยจืดใช้เนยเค็มได้ ใช้มาการีนได้ ไม่ใส่เนยเลยก็ได้ แต่ว่าใส่แล้วอร่อยกว่ากันเยอะ คนส่วนผสมจนกระทั่งเนยละลายหมด ความร้อนที่มีอยู่ในตัวซอสอะค่ะ เขาจะทำให้เนยละลายเองนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดเตา นำซอสที่ได้เทใส่ชามจากนั้นค่ะ หาถุงแกงหรือแรปพลาสติกแปะที่ด้านบน โดยเราจะต้องแปะให้แนบลงไปแบบนี้เลยนะคะ พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท เมื่อเย็นสนิทแล้วก็แกะถุงแกงด้านบนออก ขูดๆเอาซอสออกมาด้วยนะคะ เสียดายของ จากนั้นคนให้เข้ากันแล้วก็นำไปใช้งานได้เลย ในการบรรจุลงถ้วยวันนี้ป้าใช้ถ้วยขนาด 7 ออนซ์ค่ะ เลือกใช้เป็นฝาโดม หาซื้อไม่ยากนะตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปมีขาย 1 ถ้วยป้าจะใส่โดนัทลงไป 4 ชิ้น ถ้าเกิดว่าแป้ง 1 สูตรสามารถทำโดนัทได้ 40 ชิ้นก็เท่ากับว่าแป้ง 1 สูตรจะสามารถบรรจุใส่ถ้วยแบบนี้ได้ทั้งหมด 10 ถ้วย ตักซอสราดลงไปขนม 1 ถ้วยป้าจะใส่ซอสประมาณ 50 กรัมบวกลบนิดหน่อย ถ้าใครอยากได้น้ำหนักของซอสแบบเป๊ะๆแนะนำว่าให้นำซอสที่ได้ไปชั่งน้ำหนักแล้วจับหารด้วย 10 เลยนะจ๊ะ ราดซอสแล้วกินได้เลยค่ะ แต่อยากจะแนะนำว่าถ้าไม่รีบนะ ปิดฝาแล้วนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเก็บไว้สัก1คืนค่อยกิน มันจะอร่อยนัวขึ้น ตัวโดนัทหลังทำเสร็จใหม่ๆเขาก็จะนุ่มในระดับหนึ่งค่ะ ประมาณนี้นะผิวโดนัทเนื่องจากเขาสัมผัสกับความร้อนของเครื่องทำโดนัทโดยตรง ดังนั้นผิวของเขาจะมีความกระด้างมากกว่าเนื้อโดนัทด้านใน แต่เมื่อราดซอสลงไปแล้วทิ้งไว้สักครู่ ตัวซอสเขาก็จะช่วยให้ผิวของโดนัทนุ่มขึ้น อร่อยขึ้น อร่อยทั้งชิ้นเลยค่ะทีนี้ ขนมที่ราดซอสแล้วตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างเช่นบีบวิปครีม หรือใส่เยลลี่ช็อกชิพเป็นต้น ในการปิดฝาแนะนำว่าให้ใช้เป็นฝาโดม เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็นฝาเรียบอะค่ะตัวโดนัทบางส่วนมันอาจจะมาชนฝาทำให้ดูเลอะเทอะแล้วก็ไม่สวย ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบกัน ต้นทุนวัตถุดิบโดนัทจิ๋ว1สูตรหรือ 40 ชิ้น จริงๆมันจะได้ประมาณ 42 แหละ แต่ป้าคิดให้ที่ 40 ชิ้นนะคะ แป้งเค้ก 14 บาท 21 สตางค์ น้ำมันพืช 23 บาท 50 สตางค์ ป้าใช้น้ำมันรำข้าวต้นทุนก็เลยสูงนิดนึง ใครใช้น้ำมันอื่นๆเนี่ย ต้นทุนจะถูกกว่านี้น้ำตาลทราย 4 บาท 80 สตางค์ ผงฟู 2 บาท 85 สตางค์ เกลือ 25 สตางค์ นมสด 7 บาท 50 สตางค์ น้ำ 1 บาท ไข่ไก่ 10 บาท กลิ่นวานิลา 4 บาท รวม 68 บาท 11 สตางค์ต่อสูตร ต้นทุนวัตถุดิบซอส 1 สูตร 34 บาท 39 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบเนื้อโดนัทจิ๋วแล้วก็ซอสรวมกัน 1 สูตร 102 บาท 50 สตางค์1สูตรถ้าแบ่งใส่ได้ 10 ถ้วย ถ้วยละ 4 ชิ้นนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยจะอยู่ที่ 11 บาท 95 สตางค์ รวมถ้วย 7 ออนซ์ฝาโดมแล้วนะ เหมือนเดิมนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน คิดด้วยตัวเองอีกทีด้วยล่ะ แล้วก็ต้นทุนที่คิดให้เนี่ยยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่าจิปาถะนู่นนี่นั่น ตอนขายอาจจะแถมส้อมอันเล็กๆให้ลูกค้าด้วยนะคะ จะได้จิ้มกินง่ายๆไม่เลอะเทอะถ้าเป็นป้านะ ถ้วยหนึ่งป้าจะขายที่ 25 บาท แต่ว่าอาจจะบีบวิปครีมเพิ่มด้านบนอีกเล็กน้อยอะค่ะ ให้มันดูฟรุ้งฟริ้งมากขึ้น มาดูตัวโดนัทและซอสนิดนึงค่ะ ถ้วยนี้ป้าแช่ตู้เย็นช่องธรรมดามาแล้ว 1 คืนนะคะ ตอนแช่ปิดฝาด้วย ตัวซอสเขาจะไม่ได้เซ็ตตัวแข็งแบบว่าแข็งโป๊กเหมือน choc coating นะ จะยังมีความเป็นเหลวๆอยู่ ส่วนเนื้อโดนัทเมื่อตักลงไปแล้วพบว่ายังคงมีความนุ่มเหมือนเดิมเลยค่ะ แถมยังอร่อยกว่าเดิมด้วยนะ เหมือนตัวซอสมันซึมเข้าไปในเนื้อบางส่วนนะคะ ทำให้อร่อยขึ้น ป้าทดลองเก็บไว้แค่1คืนนะคะ นานกว่านี้ไม่ได้ทดลองนะ แล้วก็ไม่ได้ลองเก็บวางไว้นอกตู้เย็นด้วยจ้า กลัวซอสมันจะเสีย ยังไงลองเอาไปทำตามดูนะคะ รับรองอร่อยไม่ผิดหวังป้าหนึ่งการันตี สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า